Four ไหมครับ ถ้าเกิดยืนเต็มคือต้องลงน้ำหนักลงอยู่แล้ว four ลงลง four and one ถึงจะเต็ม ถ้าไม่งั้นเรา four one มันหายไป four น้ำหนักยังไม่ได้ลงเลยยังอยู่กึ่งๆอยู่สองขาอยู่ one มันด้วย four and one and one ใช่คือต้องลงน้ำหนักทุกก้าว ทุกก้าวที่ยืนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น four จะไปแล้วต้องลงให้เต็มก่อนถึงจะไปได้ ยืนลงก่อน ยืนลงก่อน four ลงหมดเท่านั้นเองครับ เราจะสวยคราวนี้ต้องมาช้าๆทีละก้าวต้องลงหมด ตั้งแต่ท่าแรกครับ เอาเดี๋ยวเอาพร้อมกันครับผู้หญิงก่อนนะครับตอนเริ่ม two ยืนตรงๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วท่าแรกของผู้หญิงอ่ะถ้าเราดูข้างๆนะครับให้เราเหมือน นิดนึง ท่าจะดูยืด ใช่ครับได้ถูกต้อง เหมือนที่พี่จันทำอยู่ตอนนี้สวยมากดูสง่าเลยแค่ยกขึ้นมาปึ๊บมันจะเหมือนเรา
ข้างเดียว
up อ่ะ มันเป็นเทคนิคใช่อ่ะโอเคถูกต้อง
พี่ดัง
ถูก
กางขาเร็วยก
ปึ๊บอย่างนี้นะครับ three คือ เริ่มปล่อยลง three four four เหลือเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่ง four หมด four one one เพราะ four one จะมี2 beat four กับ one four one one มีเวลาไปครับ two เต็มเลย
เต็มเลย
ใช่ ถอยปุ๊บแล้วดูดขาหน้าขึ้นมา two two เสร็จใช่ไหมครับ and มี and ก่อนครับยังไม่ย้ายนะครับน้ำหนักขาหน้ายกได้ ไม่มีน้ำหนัก two and ขาหน้าก็ยังไม่มีน้ำหนักแล้วขาหลังส่งไปครับ three and four and one one คราวนี้ค้างที่ one ครับ one โอเคนี่เดี๋ยวดูนะครับ one one หัวไหล่ไม่ไป ถูกต้อง ภาพนี้สวยสุด มันจะยืนง่ายมันเหมือนเราล็อก one ถ้าเรา one อย่างนี้นะครับเอ็นหลังนิดนึงเนี่ยล้มแล้วแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ย มันจะเป็นภาพนี้เลย ตัวจะยืดนมตั้งข้างหน้า
นมตั้ง
นมจะตั้งเอง one
อ๋อ
ครับแตะครับชิดครับ
ชิดแตะ
ใช่ one
ข้างนี้กับข้างนี้
แบบนี้ถูกต้องอันนี้คือภาพที่สวยงามครับมาดูปลายเท้านะครับจะไม่เลยออกไปจะไม่เลยออกไปอย่างนี้นะครับ อันนี้แค่แตะคืออยู่ข้างๆของเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เลยนิดนึงครับแตะไปนิดนึงครับ ไม่ให้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเลยมันก็จะเป็นท่าหนึ่งละมันก็จะเป็นท่านี้ออกมาเลย ถูกต้องตรงนี้ตั้งจะเป็นลายโค้ง แค่นี้ก่อนนะครับตั้งแต่แรกครับ ของผู้ชายลองทำด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเหมือนกันในการเคลื่อนไหว
ซี อยู่ไหนละ ซีมีชิ้นนี้ไม่เห็นเงา
ทำไงให้ยืนแล้วดูสง่า
ไม่เห็นเงา
แค่วางแขนปุ๊บ ดูดีเลยเหมือนแชมป์โลก แค่ยืนปุ๊บเขาก็รู้แล้วครับอย่างกรรมการเวลาเราแข่งหรือว่าคนดูทั่วๆไปที่เขาดูเราเต้นแบบเฉยๆอย่างเงี้ยแค่ยืนปุ๊บก็รู้ว่าไม่ธรรมดา ถ้าเกิดเรายืน หมดทุกอย่างหมดแล้วก็ คือมันยืนก็รู้แล้วแต่ถ้าเกิดเรา ก็มีนิดนึงให้เขาก็จะรู้แล้วนี่ไม่ธรรมดาเขาต้องมีเทคนิคมีอะไร อย่างที่น้องเค้กที่อยู่ดูดีมากดูอัพขึ้นเยอะเลย ใช่ครับถูกต้อง อันนี้นะครับ two three four one one น้องซีทำดีมาก ทำตรงนี้ดีมากจริงๆครับชัดสุด two and จะไม่กลับนะครับกลับ three two มีเวลาแบบนานมาก two and three and ลงเลยนะครับ and แล้วก็ four four ยืนเลย and one ครับดูท่าที่ยืนครับ one ถ้าเกิดเราหมุนสะโพกล็อกเราไม่ล้มต้องล็อกเลยนะครับต่อนะครับเดิน two and forward เลยนะครับ three and four four one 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 ต้องหา one one ให้เจอที่สำคัญคือ four one ใช่ and two and two and ใช่มันจะเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับพอเราดูแล้วเรามี and three and three and four and four one one โทษนะครับ four one one two and ขึ้นหน้าอย่างเดียว three and เตรียมหันซ้ายนะครับ hockey stick ครับ and four four one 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 two and three and four and one ครับคราวนี้เดี๋ยวขอทีละสองคนพอครับแค่นี้พอ
ดารา
พี่หนึ่งหนูต้องผู้ชายกับพี่หนึ่งแล้วแหละ
จะดูแบบง่ายๆจะดูแบบง่ายๆเอาเค้กกับน้องเจแปนก่อนก็ได้
ฮะ งานเข้าแล้วพี่น้อง
ลอง
จำดา
ให้ลงทุกเม็ดพอ
ทำไม่ได้อ่ะ
ได้ครับ
ทำไม่ได้อ่ะ
เตรียมครับ ให้มีทุกจังหวะ two three and four one One and two two ดูดเข้าไปครับ two and three and four and one
ว่า
one one บิดอีกอีก
อีกเหรอคะ
อีกนั่นแหละ ไป two and three and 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 four
Four.
four one one อย่าเพิ่ง four แล้วอย่าเพิ่งแผ่ four one one and two and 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 นั่นแหละ three and four one one 9 2 9ครับ hockey stick ไป two and three and and นะ four four one one ใช่เดี๋ยวลองซ้อมดู ลองดูครับพี่จันพี่ตาครับ
โอเค
เราแค่ให้เรา
ปลายเท้าปลายเท้ามันเลื่อนได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ได้
เลื่อนได้ แต่ว่าต้อง
อ๋อต้องเปลี่ยนระบบ
ทุกปลายเท้าเราจะมีเลื่อนหมายถึงตอนดูดใช่ไหมครับ เลื่อนได้ครับ แต่ต้องก่อนไปต้องหยุดนะครับ เราจะไม่เลื่อนแบบตลอด เราจะไม่เลื่อนจนแบบอย่างนี้ตลอด เราจะเลื่อนแล้วเราหยุดแล้วค่อยดูดสะโพก
จำเลยนะ เป็นชี้ให้คุณแอนช่วยจำไว้อย่างนี้ดีกว่า
ครับตั้งแต่แรกครับ
เริ่มแต่แรกขาไหนเนี่ย
ขาซ้ายอยู่หน้าครับ two ยังครับ ยังไม่ three ครับยังเก็บก่อนครับนี่ถือว่า three แล้ว
เก็บเก็บเก็บเออ
ใช่ แค่เราไม่ต้องดูแค่ได้ยินเสียงเท้าก็รู้ว่าถูกหรือผิด ถ้าเกิดลงถูกจะไม่มีเสียงส้นนำลากเท้าก็รู้แล้วครับว่าปลายหรือส้น two and three and
Two and three.
ไปเลยครับ and four one one and two and ตัวอยู่ข้างหลังเยอะๆครับ and
ตัวอยู่ข้างหลังเยอะ
ใช่ คือจะไม่มีน้ำหนักขาหน้าไหนลองยกดูว่าถูกไหมถูกต้อง เก่งมากครับ ขึ้น three เต็มครับ เต็ม and four ยืนครับ ยืน and one ฟึบ พิตะถูก จันยังแอนอยู่ยังแอนอย่างนี้อยู่อืสไม่ใช่พาโซแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละ
งงเลย
ถูกต้องเอาหน้าอกไปข้างหน้าครับ no ใช่ เราถึงจะมันล้างครับ ก้นไปข้างหลังตัวอยู่ข้างหน้ามันจะเป็น
อ๋อก้นไปข้างหลังตัวไปข้างหน้า
ครับ ไปครับ
เปิดเสียงไว้ด้วยนะเดี๋ยวเผื่อจำผิด
Two and three ยืนเลยครับ ยืนให้เร็วเลยครับ three and four เอ้ยโทษนะครับถึงไหนแล้วครับนะ
ไปทางไหนวะ ชี
Three.
ชี
เมื่อกี้เรา four one two three and four ป่ะครับ
ผมไปข้างไหนล่ะมือไหน เราไปแปล
เมื่อกี้เราอยู่นี้อ่ะ
ใช่
แล้วเรากดสะโพกครับ กดแล้ว and four
กดแล้วสะโพก
and four
and four
four เดี๋ยวเพิ่งหมดครับ four ยืนแต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็น four four one เหลือ one ไว้ ใช่จะได้ไม่ค้าง
one
สวยมากนั่นแหละ and two
and
two and
and
three
three
and four
four
one
one one
สองเก้าครับ two three
three
and four
and
four one one นั่นแหละอย่า four แล้วหมดนั่นแหละต้องมี four แล้วมีต่อ หมดแล้วครับ
ครูโต๊ดหมดพี่จันไม่หมดเลย
ต่อไปครับเอาเหลือที่หนึ่งครับ